สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับกลับมาอีกครั้งครับกับช่วงส่องคอมเมนต์วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยวันนี้นะครับเราก็ไม่ได้มาพูดถึงเรื่องเบาๆเรื่องน่าชื่นชมอะไรกันนะครับแต่ก็จะมาพูดถึงเรื่องกีฬากันบ้างดีกว่านะเออแล้วก็เกี่ยวกับอีเขมรอีกแล้ว <laughs> ก็คือไอ้ประเด็นร้อนแรงในวงการกีฬาอาเซียน ที่ทำเอาวุ่นวายไปหมดจากฝีมือบักเขมรอีกแล้วนะ <laughs> นั่นก็คือไอ้เขมรแม่งเนี่ย ได้ประกาศถอนทีมหลักๆเกือบทั้งหมดออกจากซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่ไทยเป็นเจ้าภาพครั้งนี้นะครับทำเอางานที่เอ่อเป็นทางการระดับอาเซียนเนี่ยวุ่นวายไปหมดเลยนะ แบบ มึงแบบ <laughs> ไม่เห็นหัวใครเลยอ่ะไม่เห็นหัวประธานอาเซียนไม่เห็นหัวเจ้าภาพไม่เห็นหัวใครเลยนะอยากจะไม่มาก็ไม่มาเออเนี่ยเขาอุตส่าห์จัดตารางแล้วปัญหาอยู่ตรงเนี้ยมึงไม่บอกตั้งแต่นานๆว่าไอ้เหี้ย <laughs> มันไส้สัตว์ ไม่แปลกใจว่าเกือบทุกประเทศในอาเซียนเนี่ยไม่เห็นหัวมันยกเว้นมาเลเซียนะคงไปดีลลับหลังกันเรียบร้อยแล้วแหละเออ ไอ้นี่แม่งก็คงอยากได้ดินแดนทางใต้ของไทยไม่มากก็น้อยเออ แต่คนในชาติมาเลเซียเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับผู้นำของมันอะ จักเอียงของมันดู <laughs> เอาละครับเรามากลับมาเข้าเรื่องกันต่อดีกว่านะ อ่าเรื่องราวเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับตามข้อมูลจากคณะกรรมการโอลิมปิกกัมพูชาที่ส่งถึงคณะกรรมการจัดการแข่งขันซีเกม เมื่อช่วงเย็นในวันนั้นนะครับผม ทางกัมพูชาเนี่ยเขาได้แจ้งมาว่าขอ ไม่เข้าร่วมการแข่งขันในหลายชนิดกีฬา กีฬาหลักๆถูกถอนออกไปเกือบเบิดกันเลยทีเดียวนะฮะเออ ไอกีฬาที่เอาออกนะครับก็คือฟุตบอลชายครับ เซปักตะกร้อยูโดคาราเต้ปันจักสีรัตเปตองมวยปั้มวูซูบิลเลียดแล้วก็มวยไทยนั่นเองนะครับ เหตุผลที่พวกแม่งให้มาอย่างเป็นทางการตามที่แถลงการคือ ด้วยความกังวลในเรื่องความปลอดภัย ของนักกีฬาและเจ้าหน้าที่มาซาน ไผ่ที่ไปตีเขียวมันกูนี่แหละ <laughs> เออกูไม่ตีหรอกแต่กูด่ามึงแน่แค่นั้นเองเออแต่มึงไม่มามันก็คงไม่เปลี่ยนแปลงเหี้ยอะไรหรอกกระจอกใช่ไหม <laughs> คือพวกเขาเนี่ยเลือกที่จะให้ความสำคัญกับสวัสดิอ่าสวัสดิภาพของทีมเป็นหลักนะฮะไม่ใช่สวัสดิการนะโอ้ก็เลยตัดสินใจถอนตัวในกีฬาที่พิจารณาแล้วว่ามีความเสี่ยงสูงว่าซั่นนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าถอนออกไปแล้วทั้งหมดนะทางกัมพูชายังคงยืนยันที่จะส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันใน สิบสาม ชนิดกีฬาที่เหลือ เพื่อชิงเหรียญในซีเกมครั้งนี้อยู่ ซึ่งรวมถึงว่ายน้ำ กีฬา อีสปอร์ต ฟันดาบ ยิมนาสติก ยูยิตสู คิกบ็อกซิ่ง เทควันโด ขี่ม้า เจ็ตสกี ไตรกีฬา เทคบอล แล้วก็วอลเลย์บอลนั่นเองนะ เออ การตัดสินใจครั้งใหญ่แล้วก็ค่อนข้างกระทันหันนี้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่ามันสร้างความโกลาหลให้กับการจัดแข่งขันของไทยเนี่ยไม่น้อยเลย โดยเฉพาะการจัดตารางแข่งใหม่นะ แล้วมันก็เป็นประเด็นที่คนในอาเซียนเถียงกันหนักมากว่าเรื่องความปลอดภัยคือเหตุผลเดียวจริงๆหรือเปล่านะ เออ แล้วคุณล่ะคิดว่ายังไงบ้างนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยเด้อ เออ เอาละเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนกันดีกว่า ว่าพวกเขาเนี่ยได้เห็นเนื้อหาข่าวนี้ได้เห็นเขมรปฏิเสธแบบนี้เนี่ยจะรู้สึกกันยังไงบ้าง ไปลองฟังกันเลยครับ ความคิดเห็นแรกกันนะครับผม พวกเขากลัวแพ้แล้วก็โดนหัวเราะเยาะใส่แบบเสียหมา คงกลัวรับความจริงไม่ได้ ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ภายใต้รัฐบาลฮุนเซน กัมพูชาแทบไม่ได้พัฒนากีฬาอะไรเลย ชีวิตความเป็นอยู่ก็ไม่ค่อยดีขึ้น เหมือนเกมที่ค้างหน้าโหลดอยู่สิบปีอะไม่มีอัปเดต ไม่มี patch แค่นิ่งอยู่ตรงนั้นแหละ ความคิดเห็นต่อไปกันนะครับ พวกเขาไม่กล้าลงไปเล่นในถิ่นคู่อริ แค่นั้นแหละ ความคิดเห็นต่อไป แข่งสิบเกมก็แพ้สิบเกม ไปหาผสมปูนเทคาน ให้ร่างกายแข็งแรงกว่านี้ ค่อยมาแข่งใหม่ดีกว่า คอมเมนต์ถัดมากันครับ ฉลาดอยู่นะ ถ้ามาแข่งจริงๆ คือโดนไทยยำรวมมิตรแน่ พอรู้ว่ามาแล้วมีแต่เสียหน้า ก็รีบแอบหาข้ออ้างเรื่องความปลอดภัยซะเลย โอ้ย สะดวกดีเนาะ ข้ออ้างนี้ใช้ได้ทุกงานจริงๆอ่ะ ความคิดเห็นถัดมากันครับ ทีมฟุตบอลเยาวชนกัมพูชา เพิ่งโดนลาวอัดไป ห้าต่อหนึ่ง สดๆร้อนๆ แบบนี้กำลังใจหายวับเหมือนเน็ตดับเลยทีเดียว ความคิดเห็นต่อมากันครับ ประเทศที่พัฒนากีฬาไม่ทันคนอื่น ก็แพ้ทั้งบอลฟุตซอลเป็นเรื่องปกตินะ ถึงขั้นเป็นเจ้าภาพเอง ยังไม่กล้าส่งทีมวอลเลย์บอลหญิง กัมพูชาลงแข่งนัดชิงในบ้านตัวเอง เพราะแพ้เยอะจนกบไม่อยู่ ประชาชนกัมพูชาเนี่ยเขินกันทั้งประเทศเฮ้ยความคิดเห็นต่อไปกันนะครับ พี่ใหญ่แห่งอาเซียนอย่างกัมพูชาไม่มาร่วม แข่งก็เหมือนขาดรสชาติไปเลยนะ เพราะกัมพูชาคือ superpower ทั้งกีฬาและเศรษฐกิจ เขาเอาแค่โอลิมปิกกับฟุตบอลโลกก็พอแล้ว แข่งซีเกมแบบเนี้ยมันช่างเล็กน้อยสำหรับพี่เขา ความคิดเห็นถัดมากันครับผม แข่งหรือไม่แข่งเนี่ยก็เหมือนเดิมแหละ เพราะชนะใครไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> ไปที่คอมเมนต์ต่อไปครับ จะไปเศร้าเรื่องปรสิตถอนตัวเหรอ เอาจริงๆซีเกมปีนี้สะอาดขึ้นหน่อย ก็โอเค ขอบคุณล่ะ คอมคิดเห็นต่อมากันครับ ถ้าพวกเขามาแข่งจริงๆ จะต่างอะไรไหมเนี่ย หรือแค่ต้องหาซื้อกระเป๋าเพิ่มอีกหลายใบ ให้พวกเขากลับบ้านล้างแพ้เฉยๆ ความคิดเห็นต่อไปฟังกันดูครับ ยินดีต้อนรับกัมพูชาสู่ซีเกมนะ ไทยเนี่ยให้เกียรติทุกรายการแข่งขันแล้วก็ทุกนักกีฬาเสมอ แต่ฝากบอกสักหน่อยว่ากัมพูชาควรเก็บงบประมาณเนี่ยไปพัฒนากีฬาเถอะ จะดีกว่าเอาไปซื้อกับระเบิดหรืออาวุธ หวังว่าฮุนเซนเนี่ยจะได้ยินเสียงของประชาชนบ้างนะ ความคิดเห็นท่านมากันครับ ฟังกันดูครับ แม้จะเข้าร่วมก็ไม่ได้เหรียญอะไรเพิ่มหรอก มาทำไมอายบ้านนาละนวลน้อง ไม่ต้องมา ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันครับ ไม่มาไม่เสียเวลา เสียเงิน เสียความรู้สึกสองฝ่าย ดีแล้วนะ ขอบใจที่เริ่มเจียมตัวสักที ไปที่คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่าครับ ชนะหรือแพ้ก็ถือว่าเป็นกีฬา แต่การคว่ำบาตรด้วยเหตุผลงี่เง่าของกัมพูชาสิ้นคิดที่สุด ความคิดเห็นถัดไปกันครับผม ซีเกมปีนี้ในดินแดนของหัวขโมย ดูเหมือนไม่มีความปลอดภัยให้เห็นเลย จากนั้นก็มีชาวเวียดนามมาตอบใต้คอมเมนต์ครับ เอาจริงเหรอ นี่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะ แต่ชาวเขมรยังใช้ชีวิตเหมือนศตวรรษที่ สิบสอง อยู่เลย ไม่นึกเลยว่าจะยังฝันกลางวันเรื่องจักรวรรดิอยู่แบบนี้ ฟังคอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผม ซีเกมนี่มันเหมือนโอลิมปิกของ สิบเอ็ด ประเทศนะ ไม่ใช่ตลาดนัด จะมาไม่มาแล้วแต่ใจอยาก กัมพูชาแบบเนี้ยแสดงให้เห็นชัดๆว่าไม่เคารพอาเซียนเลย ความคิดเห็นถัดไปกันครับผม ไม่ต้องหาเหตุผลมาอ้างหรอก ประเทศฉันเนี่ยมีกฎหมายคุ้มครองสัตว์เดรัจฉานอยู่แล้ว <laughs> โคตรเจ็บเลยประโยคนี้ ฟังคอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่าครับ ข่าวดีสุดๆสำหรับสมาชิกอาเซียนที่เข้าร่วมซีเกม การที่กัมพูชาไม่มาทำให้ชาติอื่นเนี่ยสบายใจขึ้นเยอะเลย เพราะกัมพูชาเนี่ยมันเหมือนภาระของสมาชิกอาเซียนโดยแท้จริง ความคิดเห็นต่อไปฟังกันดูครับ ประเทศกากากไม่เก่งสักอย่าง ต่อให้ไม่เข้าร่วมเนี่ยก็ไม่กระทบ ความคิดเห็นต่อมากัน กัมพูชาไม่จำเป็นต้องส่งนักกีฬาไปแข่งทุกชนิดกีฬาอยู่แล้ว ไทยเราเนี่ยไม่ต้อนรับพวกชนเผ่าที่บุกรุกดินแดนไทยหรอกนะ ความคิดเห็นต่อมา เจ้าแห่งอาเซียนไม่มา ฟุตบอลก็หมดเสน่ห์ไปเลยสิงี้ ความคิดเห็นต่อไปกันนะครับฉันว่าระดับผู้นำรัฐบาลกัมพูชาเนี่ยก็แค่เท่ากับหัวหน้าหมู่บ้านของเวียดนาม คนสมองเท่าหางอึ่งแบบนี้จะรอดไหม พัฒนาได้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ฟังคอมเมนต์ต่อไปกันนะครับ เพราะเราไม่รู้จะเล่นใต้น้ำยังไงแถมไปดินแดนหัวขโมยเนี่ยก็อันตรายสุดใต้น้ำพองดิโมเมนปานิโมปอบ ฟังคอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่าครับสแคมโบเดียมักคิดว่าตัวเองเนี่ยคือศูนย์กลางจักรวาลแต่ความจริงเนี่ยไม่มีใครสนใจเลย ความคิดเห็นถัดมากันนะครับเสียดายไม่มีแข่งกีฬาขอทานไม่งั้นเขมรเนี่ยคงกวาดไปหมดแน่ ฟังคอมเมนต์ถัดไปเยี่ยมเลยกัมพูชาอย่าไปประเทศที่รักสงครามอย่างไทยนะ และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผมไปลองฟังกันเลยนะครับ ไม่เป็นไรเพราะกัมพูชามาแข่งก็ไม่มีทางได้เหรียญอยู่แล้ว ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับคอมเมนต์เหล่านี้เนี่ยเออ เดือดเหลือเกินเนี่ย เออประเทศอื่นที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ยก็เรียกได้ว่าล้อเลียนเขมรเต็มๆคือ มึงมามึงไม่มาแม่งก็ไม่มีประโยชน์เพราะมึงก็ไม่ได้เหรียญอยู่แล้วนะ คือมึงเอาเวลาไป หาคิดกลโกงกลโกงเงินคนอื่นแต่ไม่เอาเวลาไปพัฒนากีฬาพัฒนาการเรียนรู้นะ สอนให้คนอื่นไปปล้นเงินคนอื่นนะกูเลยงึดไหลประเภทเนี้ย <laughs> เราคิดว่าตัวเองสูงส่งด้วยนะกูก็กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงกับคนประเทศนี้จริงๆนะ ได้แต่ อนาถาสังเวชสังวร <coughs> สังคังด้วยไอสัตว์อย่าลืมเกาไอเหยียดแมง <laughs> นะโอเคเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับคอมเมนต์เหล่านี้แล้วคิดยังคิดเห็นยังไงกับพฤติกรรมของเขมรนะฮะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยหรืออยากให้ทำคลิปอะไรต่อไปนั้นก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมฝากไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ